สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาดูน้องวัว2ตัวนะคะ หน่อยซื้อเข้ามาใหม่นะคะ นี่ก็คือตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวอีกตัวหนึ่ง อีกอยู่อีกคอกนู่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ก่อนที่หน่อยจะพูดนะคะ หน่อยก็จะ เล่าว่า ไอ้คลิปนี้จะไม่มีใครถูกใครผิดนะคะ เรื่องพันโคนะคะ ก็อยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆที่ติดตามหน่อยนะคะ ว่าช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่า ลักษณะแบบนี้เป็นยังไงนะคะ ในมุมมองของเพื่อนๆนะคะ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ หน่อยก็จะพูด ในส่วนของหน่อยนะคะ หน่อยที่หน่อยเข้าใจแล้วหน่อยก็ได้ คุยกับพ่อแล้วว่าลักษณะอย่างนี้เป็นยังไงนะคะ พ่อบอกว่าน้องวัวตัวนี้เป็นชาโลเล่เลือด50อยู่นะคะ แต่ถ้าบางท่านก็อาจจะมองว่าเป็นเลือด25นะคะ มันก็ไม่ผิดนะคะ ที่เขาจะคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าน้องวัวจะมีเป็นหนอกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นหนอกขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้ วัว25ของหน่อยก็มีนะคะ ในคอกนะคะ ที่เกิดจากแม่เล่นะคะ เพื่อนๆ ที่เกิดจากแม่เล่ โดยตรงเลยนะคะ แล้วเป็นสายเลือด25นะคะ แต่ตัวนี้พ่อบอกว่าได้เลือด ก็ค่อนข้าง50อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของน้องวัวตัวนี้คือปู่ย่าตายายของเขาพ่อแม่ของเขานะคะ ว่าเป็นเลือดอะไรนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ออก50นะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่าพ่อของพ่อ น้องวัวตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์ชาโลเล่นะคะ แต่ว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกำแพงแสนนะคะเพื่อนๆลักษณะน้องวัวจะออกเป็นเหมือนเป็นพ่อของพันธุ์กำแพงแสนนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ออกเลือด50อยู่นะคะ คือลักษณะของวัว25คอเขาจะยาวนะคะเพื่อนๆ แล้วตรงหนอกเขามันก็จะเป็นเนินขึ้นนะคะ มันจะไม่เป็นลูกกลมแบบตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ ไอตัวนี้คอสั้นนะคะ หนังก็หนาดีนะคะ หน้าก็หน้าชาโลเล่นะคะ หูก็หูสั้นเท่ากับพันธุ์ชาโลเล่นะคะ ก็โดยรวมๆแล้วก็คือขุนได้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลักษณะได้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้หน่อยซื้อมาในราคา 33,000 นะคะ พ่อถูกใจมากเลยนะคะ พ่อบอกว่าถ้ามีอีกซื้อมาอีกเลยแบบนี้ เอาเลย เพื่อนบอกว่า พอซื้อนะคะ น้องวัวตัวนี้จะส่วนสูงอยู่ประมาณ140นะคะ เพื่อนๆ ลักษณะก็ได้หมดนะคะ จมูกดำตาดำนะคะ หูก็ไม่ใหญ่นะคะ ท้องก็ลึกนะคะ ลึกเหมือนท้องช้างนะคะ ขาก็ใช้ได้นะคะ เล็บก็ใช้ได้นะคะ ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็ดูโดยรวมๆก็ใช้ได้นะคะ หางก็ยาวนะคะ ท้ายสูงกว่าลำคอนะคะ เพื่อนๆ ท้ายจะสูงกว่าเนี่ยนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ ถ้าท้ายต่ำกว่าลำคอห้ามซื้อนะคะ คือเป็นวัวลักษณะไม่ดีนะคะ เพื่อนๆ หางก็ยาว ถูกลักษณะนะคะ โคนหางก็สวยนะคะ เป็นลูกน้องวัวที่ ตัว น่าจะใหญ่นะคะ แม่พันธุ์น่าจะใหญ่พอสมควรนะคะ ตัวนี้ หน่อยก็ว่าหน่อยซื้อถูกแล้วนะคะ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายท่านติเข้ามา ติงเข้ามานะคะ ว่าเป็นหนอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนอกไม่เหมือนหนอก25นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนอกกลมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นหนอกเป็นลูกกลมๆนะคะ แต่25จะเป็นหนอกแบบ หนอกเป็นเนินขึ้นนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาไปดูอีกนะคะ ลักษณะของวัว25นะคะ หน่อยก็เคยทำคลิปมาแล้วนะคะ เนี่ยหน้าก็ไม่ยาวนะคะ เพื่อนๆหน้าสั้นๆนะคะ ตาดำเล็บดำหูดำคือตัวนี้คือใช้ได้หมดนะคะ ตรง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็หนาค่ะ หนามากเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วก็โอเคนะคะ ตัวนี้ผ่านนะคะ ซื้อในราคา 33,000 นะคะ สวยมากพ่อถูกใจมากนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ขอต่ออีกนิดนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ลูกอัณฑะก็ต้องให้ได้2ลูกนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีลูกเดียวห้ามซื้อนะคะ เพื่อนๆ คือเป็นวัวพิการนะคะ พ่อสั่งเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้ามีลูกอัณฑะลูกเดียวนะคะ ห้ามซื้อ เป็นเด็ดขาดเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ซี่โครงที่เรียกว่าซี่โครงทรุดนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ตัวนี้คือซี่โครงปกตินะคะ แต่ถ้าซี่โครงทรุดตรงนี้มันจะสั้นนะคะ คือซี่โครงพิการนะคะ ก็เป็นลักษณะที่ไม่เหมาะที่จะซื้อเข้ามาขุนเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ หน่อยว่าตัวนี้คือได้ลักษณะหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับลักษณะน้องวัวอย่างนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่มีใครถูกใครผิดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะพาเพื่อนๆไปดูอีกตัวนะคะ รอแจ้งขุนในวันที่2 มกรานี่นะคะ ค่ะ นี่คือตัวที่2นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นเลือดสูงนิดนึงนะคะ พ่อบอกว่าประมาณเลือด 60% นะคะ ตัวนี้นะคะ ตาแดงนะคะ แต่จมูกก็ยังดำอยู่นะคะเพื่อนๆ กินอาหารเริ่มเก่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หัวหยองๆนะคะ หัวน้องวัวจะหยองๆนะคะ นี่คือเลือดสูงนะคะเพื่อนๆเลือด60นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เกิน62นะคะ คอก็จะเลยๆนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ หูใบหูก็ไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เชื่องดีนะคะ ไม่ดื้อนะคะ ตอนนี้หน่อยอยู่ในคอกนะคะ แต่ก็มัดไว้อยู่นะคะ แต่ถ้าตัวไหนดื้อเขาก็จะทำท่าจะ วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ แต่ตัวนี้เฉยนะคะ หน้าผากใหญ่ๆนะคะ หน่อยชอบนะคะ ตัวนี้หน่อยเลย ขอพ่อมาลองขุนดูนะคะ เลือดสูงนะคะ เขาบอกว่า ถ้าถูกตัวกินนะ ไปได้ไกลมากเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ซากก็ออกเกรดก็ออกนะคะ ลองดูกันนะคะ ปกติหน่อยจะไม่ขุนนะคะ เลือดสูงนะคะ แต่หน่อยขอลองดูนะคะว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนธันวานะคะ เผื่อหน่อยจะได้ขายตัวนี้ก็เป็นธันวาปีหน้านะคะ มันก็จะเป็นช่วงอากาศหนาวนะคะ น้องวัวคงจะไม่ ร้อนสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะกินอาหารได้นะคะ น่าจะกินอาหารได้ดีนะคะ หน่อยก็ขอลองพ่อหนึ่งตัวนะคะ ขอลองในราคา 37,000 นะคะ ตัวนี้จะสูงกว่าตัวก่อนนะคะ ตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ตัวนี้จะสูงอยู่ประมาณ 145 บวกนะคะ ตัวนี้นะคะ หน่อยซื้อมาในราคา 37 หรือว่า 37,000 นะคะ ถ้าพูดภาษาพ่อค้าเขาก็จะเรียกว่า 37 นะคะ ตัวนี้ลักษณะเลือดสูงลำตัวน้องจะยาวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะยาวกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะคะ มันคนละลักษณะนะคะ เลือด50จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลือดสูงจะเป็นลักษณะ ลำตัวยาวนะคะ ท้ายก็จะสูงกว่าลำคอนิดหน่อย คอก็จะ คอเลยนะคะ ไม่มีหนอกนะคะ นี่คือเป็นวัวเลือดสูงนะคะ เนี่ยค่ะ เล็บเท้าอะไรก็โอเคนะคะ ลูกอัณฑะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ สมบูรณ์แบบอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะคะ ขาก็ใหญ่ได้ดีเนี่ยนะคะ น่าจะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ หางก็ โอเคนะคะ ท้ายใหญ่โคนหางใหญ่นะคะเพื่อนๆ โคนหางก็ใหญ่ดีนะคะเพื่อนๆ แปลว่า ไอ้เผ่าพันธุ์ของเขาก็ไม่ใช่เล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ เลือด ประมาณ60นะคะ แต่ไม่เกิน62นะคะ ค่ะสองตัวนี้นะคะที่หน่อยซื้อมารอขุนในวันที่2 มกรานะคะ มาลองดูกันนะคะติดตามหน่อยไปเรื่อยๆนะคะลองดูนะคะถึงรอบปีมาแล้วน้องวัวสองตัวนี้จะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะคะเพื่อนๆรอชมกันนะคะเดี๋ยวหน่อยก่อนจบคลิปหน่อยจะพาเพื่อนๆกลับไปดูน้องวัวที่เป็นลักษณะน้องวัว25นะคะเลือด 25% นะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งนะคะหน่อยขุนไว้อยู่นะคะลักษณะหนอกเขาจะไม่เหมือนกันกับตัวนั้นนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ยังชอบตัวนี้อยู่นะคะ โอ้ เขามาเปลี่ยนอาหารนะคะเพื่อนๆถ่ายเป็นเหลวนิดหน่อยนะคะเพิ่งเปลี่ยนอาหารนะคะ สองตัวนี้เริ่มกินอาหารแล้วนะคะลำตัวยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆรอติดตามนะคะกับ1 ปีผ่านไปตัวจะใหญ่ขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกตัวนะคะตัวนี้ก็ซื้อมา กับพ่อค้าคนเดิมนะคะคนที่เราซื้อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอนซื้อมา ตัวนี้ ตอนที่ซื้อมาก็ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวเท่าที่ซื้อมา 33,000 นะคะแต่เพื่อนๆดูสิคะ ผ่านไป1 ปีนะคะ นี่คือผ่านไป1 ปีนะคะ ตอนนี้น้ำหนักได้นะคะเกือบ800นะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะเพราะหน่อยแจ้งขายแล้วนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูวัว25กันนะคะ นี่นะคะคือน้องวัวตัวที่ว่าเลือด 25% นะคะเดี๋ยวหน่อยจะให้เพื่อนๆดูตรงคอนะคะดื้อนะคะตัวนี้ จะให้ถ่ายไหมเนี่ย ฮะ เบิ่งเบิ่ง คอเขาจะเป็นเนินๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ให้ถ่ายเลย เห็นไหมคะ คอเขาจะไม่กลมนะคะคอเขาจะเป็นเนินขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้คือเลือด25นะคะตัวนี้นะคะแม่เขาเป็นแม่เล่นะคะ แต่ตัวที่ของหน่อยซื้อมานะคะมันเป็นคอเป็นหนอกกลมๆนะคะไม่ใช่เป็นเนินเหมือนตัวนี้นะคะ หน่อยก็อยากจะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ก็คือไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ โอ้ดื้อแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดรับชมคลิปด้วยนะคะ เผื่อจะมีความรู้กับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวจริงๆนะคะ สายเลือดพันธุ์ชาโลเล่ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย